สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน random นะคะ เขาจะกลับมาไหม นะ คนที่จากไป คนที่หายไปจากเป็นนะจ๊ะไม่เอาจากตาย ถ้าจากตายก็ไม่ต้องกลับมาหรอกนะ หรือกลับมาก็มาแบบสวยสดงดงามแล้วกัน มาแต่เรื่องดีๆ นะ เขาจะกลับมาไหมคนที่เงียบหายไป เป็นคอนเทนต์ที่คนข้างเคียง คนใกล้ๆเขาฝากถามมานะคะ เป็น random ไม่มีกองไพ่ให้เลือกพลังงานน้อยลงเราหยิบยกเอาการ Chariot การเดินทางก็ได้นะ กลับมาหรือเปล่าต้องเข้าไปดูแล้วล่ะนะคะการเดินทางนั้นอาจจะไม่ง่าย ทุกการเดินทางทุกสัมผัสนะคะค่ะ ตรงนี้มาส่งกำลังใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังไม่มีกองไพ่ให้เลือก อาจจะตรงบ้างอาจสลับกันได้ หรือไม่เกิดขึ้นกับใครเลย แต่เขาว่ากันว่าไพ่จะเชื่อมโยงกับคนที่มีสมาธิ คนที่อยากรู้คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ก่อนอื่นขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่านนะคะขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณ มาดูวันนี้เราจะดูให้คุณแล้วก็เขาเนาะ ขออนุญาตดูพื้นดวงชะตาของผู้มาเลือกไพ่ค่ะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณ มีอะไรที่คุณควรจะได้รู้บ้างนะจ๊ะ และเขาล่ะคะ คนที่หายไป คนที่จากไป คนที่เงียบหายไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร และอะไรยังไง จะมาไหม จะหมดเวลาแล้วนะ อะไรเงี้ย เจ็ดดาบอยู่ใต้สำรับจ้า ว้าว คุณได้ The Sun น่ะ เราจะเปิดให้คุณอย่างนี้แล้วกัน คุณจะได้ดูประชิด ประติดประชิดตัว บอกแล้วยายหวานเป็นคนมั่วหรือเปล่า นะ ไม่มั่วนะจ๊ะ แต่ทั่วถึง <laughs> น่ากลัว แรงมาก <coughs> มันเป็นคำคล้องจอง มันเป็นคำที่ใครเขาพูดกัน ไม่จริง ไม่จริง ทั่วถึงในการอ่านไพ่นะจ๊ะ ขยี้ขย่ำอ่านทุกกระเบียดนิ้ว เอาเข้าไป น่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราคิด <laughs> ค่ะ มา เราจะอ่านตัวคุณก่อน ตัวของคุณผู้มาเลือกไพ่นะคะ อาจจะมีเมษสิงห์ธนูผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มิถุนตุลกุมมีสีธาตุเลยดินน้ำลมไฟในตัวคุณ ค่ะคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเนาะในวันนี้ได้ The Sun ในเจ้าชะตาในตัวตน คุณจะประสบความสำเร็จ อิทธิพล 1-3 เดือนหรือวันนี้เลยพรุ่งนี้เลยจะโด่งดังจะมีชื่อเสียงสิ่งที่ทำที่คิดจะประสบความสำเร็จนะคุณไม่มีดาบสักเล่มดูสิมีหนึ่งดาบแต่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในบรรดาดาบคมหอกคมดาบเอาสิ ความรู้สึกดีดีประสบความสำเร็จมีความสุขในตัวเองอบอุ่นเชียวแหละสิ่งที่ดึงดูดคุณวันนี้คือหน้าที่การงานคุณอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้ในสิ่งนั้น อารมณ์เหรออารมณ์ดีสิก็คนมันชนะมันก็ต้องหลงตัวเองนิดๆมีความสุขหน่อยๆอนาคตมีโอกาสเดินทางมีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาสิ่งที่หวังก็ยังไม่ได้ดั่งหวังเพราะเหมือนคุณเป็นคนที่ยังไม่พอใจในสิ่งที่มี ยังมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอบทสรุปการเงินจะดีจะกลับมาดีแล้วหลังจากนี้จ้ะส่วนเขาล่ะ เขาก็ไม่น้อยหน้าหรอกคุณได้ The Sun เขาได้ The Magician คุณอาจจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักมันดีที่สุดในสำรับแต่ The Magician เนี่ยเผลอไม่ได้นะคุณไว้ใจไม่ได้นะเขาไวยังกะลิงยังกะวอกแล้วมันเป็นยังไงเขาเก่งเขาฉลาดเขาทันสมัยเขาอยู่เป็นคนนี้น่ากลัวพอสมควรค่ะ เขาฉลาดเขามีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเองอยู่ที่ว่าเขาจะทำไหมนอกจากอารมณ์เขาจะไม่ดีเท่านั้นแหละนะแล้วมาถามถึงตัวเขาในเขาเป็นใครได้บ้างคนวันพุธเมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุมและพฤษภกันมังกรค่ะ วันนี้เรามองเห็นเขาเพิ่ง สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก สูญเสียสิ่งของที่เขารักอะค่ะ อารมณ์ของเขามันก็ยังดีอยู่เพราะเขาเป็นคนฉลาดเขาดึงสติกลับมาได้แต่ สิ่งที่เขาหวังไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นอย่างที่คิดและเขาเพิ่งจะสูญเสียคนรักคนรักในที่นี้อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นสิ่งของที่เขารักอะค่ะ มันสิ้นสุดมันจบลงและชีวิตเขาล่ะเป็นยังไงเขาเอาอยู่เพราะเขาเป็นคนฉลาดเนาะเขาดึงเกมดึงกลับมาได้ค่ะมีอะไรอีก เจ็ดดาบตรงนี้เรามองว่าสถานการณ์ของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย พวกคุณไม่ค่อยได้พูดความจริงกันใช่ไหม คุณสองคนในวันนี้ ยังไม่พูดความจริงยังไม่พูดความรู้สึกกันหรอกนะคะ ยังคง เว่นเวอร์เหรอก็ไม่ถึงกับเว่นเวอร์ นะยังคงปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ค่ะมาดู อันนี้คือชีวิตเขาเนาะถ้าเขาหายไปให้คุณรู้เถอะว่าเขาสูญเสียงานสูญเสียคนรักสูญเสีย สิ่งของ อะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แล้วตัวคุณเองก็กำลังจะประสบความสำเร็จส่วนตัวเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ทำใจกับบางอย่าง มาดูค่ะเขาจะกลับมาไหมก็ที่เขาไปมันไม่สบายเท่าไหร่เขาไปไม่ได้ไปที่ชอบอ่ะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมค่ะเข้าประเด็นแล้วนะ เขาจะกลับมาหาคุณไหม5ถ้วย8ถ้วยคิงถือถ้วย เดวิล เด็กถือเหรียญ ใต้สำรับเป็น5ดาบ เขามองว่าเราเขามองว่าเรา <laughs> เรามองว่าเขาคิดถึงคุณมากค่ะ เขาจะกลับมาไหมยังนะ แต่วันนี้ที่เขารู้สึกอึดอัดและเจ็บปวดเขาเดินออกไปใช่เขาหายไปจากชีวิตคุณเขาจะกลับมาไหมเขารักคุณค่ะในวันนี้ในวันที่ไม่มีคุณในวันที่สูญเสียในวันที่ไม่ได้กลับมาในวันที่ปล่อยมือเขากลับรักคุณมากขึ้นคิดถึงคุณมากขึ้นพะวงถึงคุณห่วงหาคุณแต่ครั้นจะกลับมาอาจจะยังหาเหตุผลที่จะกลับมาไม่ได้นะคะ ยังไม่กลับมานะสรุปอย่าอ้อมสิ อย่างนี้ก็ชอบชักแม่น้ำทั้งห้าพูดให้สับสนนะคุณสับขาหลอกความเป็นจริงคือเขายังไม่กลับมาเขาแค่คิดถึงคุณค่ะแล้วเขาจะทำอย่างไร เขาจะทักหาคุณไหมเร็วๆนี้ถ้าพวกคุณเงียบไป ยัง2ดาบยังไม่ทัก ขอคิดดูก่อน2เหรียญขอคิดนานๆไปเลยเดอะเดทมันจบไปแล้วจะให้ทักอะไรอีก Chariot เขาก็เหนื่อย ชีวิตที่ไม่มีคุณเขาเหนื่อยเขาอยากกลับมาแน่นอนค่ะ โอเคเขาจะกลับมาไหมยังกลับมาไม่ได้ จะทักหาไหมยัง หาเหตุผลที่จะทักไม่ได้ โอเคคนนี้จะไม่ส่งข้อความจะไม่โทรแต่เขาจะมาเลย เขาจะกลับมานะคะเมื่อไหร่ เร็วๆนี้เลย Chariot The Star และ The Wheel จ้ะ แล้ว การกลับมาของเขาเนี่ยนะคะ มันส่งผลดีต่อคุณยังไง คุณควรให้โอกาสเขาไหม กลับมาแล้วเขาจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนตัวเองไหม มันจะส่งผลดีอย่างต่อคุณเรื่องของความรัก เรื่องของความสุข เรื่องของความชัดเจน ในวันนี้ถ้าเขาได้กลับมาจริงๆ เขาจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นทวีคูณขึ้น The Lover ด้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น Temperance หมายถึงการกลับมาของเขาในคราวนี้เหมือนเขาเปลี่ยนพลังงานตัวเองและส่งผลดียังไงกับคุณ ความรักของพวกคุณจะได้เปิดเผยได้มีสถานะได้ชัดเจนกันมากขึ้น ค่ะ มาดูอีก และที่หายไปอ่ะ หายไปไหน ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใครนะ ไม่อินไม่หน่อยไม่ว่าไพ่จะขึ้นมายังไง ไม่โกรธไม่เคืองหมอนะคะ เราจะพูดตรงๆว่าซื่อๆนะ ตามหน้าไพ่ เขาไปไหนกับใครบอกแล้วเขาไปจัดงาน เขาสูญเสียญาติอ่ะสูญเสียหมาน้อย สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ค่ะ เขาไปไหนกับใคร เขาไปทำภารกิจ ไปทำงาน เขามีปัญหามากมายเข้ามาในชีวิตเขา ค่ะ เรื่องครอบครัว เรื่องภาระพันผูก เรื่อง ปัญหาทางด้านการเงินนี่แหละนะคะ ไปเคลียร์หนี้สินอะไรก็ได้ โอเค เขาเคยนอกใจคุณไหม <laughs> ตอนที่คบกันอยู่ ตอนที่ห่างกันไปถึงหน้าวันนี้เลย เคยไหม แรงยี่หวานอยากรู้เองหรือเปล่า ไม่ฉันไม่เล่นจ้ะ The Magician คนนี้เผลอไม่ได้ หนึ่งไม้ เคยไหม ครั้งหนึ่งเขาบอก <laughs> เออหนึ่งครั้ง เขาเคยนอกใจคุณหนึ่งครั้ง แต่เขาสำนึกนะ ผิดไปแล้ว แค่แอบมอง แค่แอบชำเลือง แค่แอบอ้อยอ่อย ไม่ได้สานสัมพันธ์ แอบนอกใจหนึ่งครั้ง แต่สำนึกผิดรู้ไม่ควรทำอีกและจะไม่ทำค่ะอ๋อเขาก็ดีนะ เขาก็เป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายคนหนึ่งเลยคำพูดเขาล่ะคะ คำพูดเขาไม่ว่าเขาจะเคยบอกรัก บอกจะให้เงินบอกนู่นนี่นั่นนะเชื่อถือได้ไหม เชื่อถือได้ คำพูดของเขาเชื่อได้แน่นอนค่ะ ค่ะ เขาไม่ค่อยพูดนะ แต่ถ้าคนนี้พูดคือจริงจังหนักมาก เชื่อถือได้ทุกคำที่เขาพูดค่ะ แล้วคุณควรทำยังไงกับเขาคะ ใจคุณลึกๆจิตใต้สำนึกคุณรักเขาไหมเราจะถามให้เผื่อคุณลืมเนาะคุณอยากได้ คุณอยากครอบครองเพราะคุณอยากเอาชนะ หรือคุณรักเขา จิตใต้สำนึกคุณคิดยังไงคะโอ๊ยรักเขาตั้งแต่ใบแรก รักเขาจะเป็นจะตาย ทะเลาะโกรธเคืองยังไงก็จะรัก จิตใจมันฝักใฝ่มุ่งมั่น มั่นคง คุณรักเขามากให้คุณรู้ คุณรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย คุณรักเขามาก คุณอย่าลืมรักตัวเองนะ ด้วยความเป็นห่วงจากหวาน ค่ะ ไปดู แล้วเขาล่ะคะ ที่พูดมาทั้งหมดที่จะกลับมานู่นนี่นั่น เขารักคุณไหม รักคุณแค่ไหน สู้คุณได้ไหมจิตใต้สำนึกเขาคิดยังไงกับคุณ เขาไม่รู้ ไม่รู้สิ The Moon อะงงเหมือนกัน สับสนเหมือนกัน บางทีก็รัก บางทีก็เบื่อ ไม่งั้นมันจะหายไปเหรอ อันนี้ยายหวานใส่ไฟนะคุณเขย่าเสาเรือนคืองานของเรา เอาจริงเลย ถ้าเขารักคุณมากขนาดนั้นเขาจะไปไหน ไปทำไม จากไปทำไม เอาตัวเราเป็นที่ตั้งจ้ะ เขาไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกไม่ถูก เขารักคุณไหม คุณเห็นแล้วใช่ไหม จิตใต้สำนึกเขารักคุณไหม ตัวคุณนั้นหนา อัศวินถือถ้วยรักเขามากมายแม้คุณจะเจ็บจะปวดหนึ่งถ้วยคุณก็รักเขา แต่ตัวเขาไม่มีถ้วยสักใบ จิตใต้สำนึกเขาคิดยังไงกับคุณ เขาสับสน The Moon 7เหรียญเขาอยากกลับมาเขาอยากเก็บคุณมาไว้ Tower แต่เขาร้อนใจทุกครั้งเมื่อมาอยู่ใกล้คุณ มันมีปัญหาตลอด มันทะเลาะกันบ่อย มันเป็นความ ignore ไม่เข้าใจหรือคุณก็นิ่งเขาไม่เข้าใจเลย ใช่ตัวเขาเองเป็นคนขี้หึงแล้วยังไง หรือเขาอาจจะมองว่าคุณหึงก็ได้นะ คุณหึงเยอะไปบ่นมากไปทำให้เขาเหนื่อยเขารักคุณไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยฉันถามตั้งเยอะยังไม่ตอบเลยคุณ มาแล้วถามอีก ใบเดียวนะ ขยายสิเขารักคุณไหม เดี๋ยวเพื่อนจะโกรธนะขยี้ให้เพื่อนหน่อย รักไหมคะคุณเธอ คุณรักเพื่อนเราไหม ไม่ <laughs> คุณอย่าโกรธแล้วนะจีหวานไม่ใช่หัวเราะเยาะนะ แต่ไม่รักแต่จะประคับประคอง ไม่รักแล้วกลับมาทำไมคะ เขาคิดว่าคุณเหมาะสมและถูกต้อง justice เขาเลือกคุณแล้วอ่ะ คนนี้ร้ายกาจนะ เขาคบคุณเพื่ออะไร ถ้าเขาไม่รักคุณ ยีนี่ก็ไม่รักบ้างเลยอ่ะ คนนี้เขาไม่มีหัวใจรักใครไม่เป็น เป็นคนขี้ใจอ่อนขี้อ่อนไหว หรือเขาไม่ชอบพูดคำรักไงอ่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาไม่รักเขากลับมาทำไมเขาคบคุณเพื่ออะไร งานแปดไม้คุณช่วยเสริมงานเขา คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด คุณเป็นคนที่รักเขา เขาอยากเอาชนะใจคุณ ใช่ค่ะ คนนี้เขาอยากเอาชนะใจคุณ ตายแล้วไม่อินไม่น้อยไม่ซีเรียสแต่ใต้สำรับถามว่ารักไหม มันเป็นความผูกพันมากกว่าความรักนะ ไปดูอีก และอนาคตล่ะ เราจะถามให้ ถ้าวันนี้คิดแค่อยากเอาชนะความเหมาะสม อนาคตเขาจะรักคุณหมดหัวใจเหมือนที่คุณรักเขาได้ไหม10ไม้วันนี้เขาเหนื่อย อย่าพูดเรื่องความรักเขาโตแล้ว เขาจะยอมคุณนั่นแหละ เพราะคุณคือคนที่เขาเลือก เขาจะชัดเจน มันไม่พออีกเหรอ เขาจะให้เงินหมดตัวเลยหมดหน้าตัก แต่ถ้าถามหาความรักเขาอาจจะเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ ถ้าไม่รักจริง คือแบบ ถ้ายังไม่ถึงเวลาเขาก็จะไม่พูดนะ เขาขอทำงาน ขอดูใจกันไปก่อนเรื่อยๆ ค่ะ โอ้ยตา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 ยฉันจะมาถล่มบ้านเธอไหมวันนี้ รักนะคุณ มันขึ้นตั้งแต่ข้างต้นแล้ว อันนี้คือวิธีเอาตัวรอด ไปแบบไปขวนขวาย นี่คิงถ้วยอยู่ตรงนี้ เขาก็รักแหละ แต่เขาไม่ชอบพูดไง กลับไปย้อนฟัง เขาจะไม่พูดบ่อยๆ ไม่พูดซ้ำซาก น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา คนที่หายไปจะกลับมา แต่ยังปากหนัก ไม่ยอมบอกว่ารักพี่หินก็กลับมา เป็นยังไงอีก ความสัมพันธ์นี้เหรอเหนื่อย ถ้าคุณจะหาความรักอะ ถามว่าเขารักคุณไหมเขารัก แต่เขาจะไม่พูดเนาะ อาจจะทะเลาะกันได้ เขาก็รัก คุณก็รัก เขาก็รัก เพราะคุณรักกันแหละ ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นความอบอุ่นเนาะ มันอยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนมั่นคงอ่ะ มาดูข้อความดีกว่าค่ะ วันนี้เขามีอะไรอยากบอกคุณไหมวางแผนให้ดี หรือตัวคุณเองก็ได้ถ้าเขาจะกลับมาเขาอยากบอกว่าเขากำลังวางแผนอยู่โชคดี ไพ่มันคุ้นๆ มีอนาคตแน่นอน ฝันเป็นจริง เริ่ม เขาอยากบอกอะไรอีกคะ บางข้อความอาจจะเป็นของคุณเนาะ หรืออาจจะเป็นของคนอื่น คิดให้ดี ร่วมกันระยะยาว โอกาสมาถึงแล้ว และตั้งสติค่ะ อ๋อ ได้ยินเสียงอะไรไหม โทรศัพท์ร่วงอีกหนึ่งเครื่องไม่เป็นไรจ้ะ มาดู ข้อความอะไรอีก ถ้าอยากบอกอะไรคุณวันนี้นะคะ หนึ่งใบพอนะจ๊ะ ยานพาหนะค่ะ ในวันนี้นะยานพาหนะเขาว่ายังไง ใบที่ 29 ยานพาหนะ ความรักคนโสดเหมือน คนที่เราได้แค่แอบชอบจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบเราบ้างแล้วนะสู้โว้ย คนมีคู่ค่ะรักกันดีทนุถนอมกันเป็นคู่ที่น่าอิจฉาการงานนะคะงานเงิน ช่วงนี้ต้องรีบกอบโกยก็คือดีนะการเงินค่ะ จะได้จ่ายกับสิ่งที่อยากได้มานานสมใจแล้วล่ะทีนี้นะคะสุขภาพไม่มีอะไรต้องกังวลเคล็ดลับรถสีแดงจะให้โชคค่ะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ